เกลือข้าวไง
ไม่มันต้องมีน้ำจิ้มไม่ใช่เหรอ
โรยเกลือไง จริงๆก็เป็นเกลือไงเกลือจริงๆแซ่บเลย ข้าวหมูทอดกระเทียมว้าว แพลวไหมแพลว เฟรมอ่ะไอ้เฟรมอ่ะ
ขี้ เบาๆเบาๆเข้าห้องน้ำเบา
เยอะเบาๆไม่ทันแล้วคุณเจ
ๆเข้าห้องน้ำเบาๆประมาณครึ่งชั่วโมง เบามาก
เข้าไปอ่านหนังสือไง
ไปตั้งทำอะไรครึ่งชั่วโมงนะเพราะสงสัยได้ปีนขึ้นไปดู ชัดเลย ทำอะไร ฟังเพลงแล้วหลับเป็นตอน ต้นถือว่าเป็นคนที่หล่อมากคนหนึ่งเลยนะ ผมจะชมพี่ด้วยใจจริงๆไม่ได้ใช่ไหม
มีฟ้า
บ้านผมมีเต็มเลย ผมเลยไม่ค่อยอะไรกับ
นานกับความสับสน
มาซื้อมาตุนเป็นนี่แหละ ประมาณ 4-5 กล่อง
เฟรม
ซื้อมาที น้องชอบกินไงน้องกินปลาแซลมอน
ไม่ไปไง
น้องกินปลาแซลมอน
ไหนก็ไปไป
พี่กินปลาทู
อะไรวะ
เอาเหรอ
มีแต่ปลาสองหน้า
เดี๋ยวไม่กินข้าวจะกินไก่
มีแล้ว
ว่าไงจ๊ะ สวย
ไม่มีปลาด้วยเหรอ
ๆจ๊ะ
ห่อใหญ่ไง
ยายแหลมไม่อยู่ อยู่แต่คุณชายแหละ สนใจจ้ะ เวท
ฮะ
อะไรเหี่ยวๆนะ
ว่าใครนะ
อยากจะลืมเลือน ไม่อยากเจอใคร
ทำไมอ่ะ ไม่อยากเจอใครอ่ะ ดีนะ เจอใครสักหน่อยสิ แค่แพรวาย้ายโรงเรียน
การเข้ามาเหรอ
ทำไมต้องโมโหกันด้วย
เออ
ต่อเลยต่อบทต่อบท
แกงส้ม
น้อง
ใช่
หืม
บทต่อมันเป็นยังไงมันจะเป็นยังไง
หืม
บทต่อมันจะเป็นยังไง
บทต่อของ
อะ
อะไรอ่ะ
บทต่อมันจะเป็นยังไง
ต่อของอะไรอ่ะ
จะเล่นมุก
บทต่อมันก็จะเล็กกว่าเดิม
อะไรวะ เป็นแต่นายแถฮือ
กินน้ำให้หน่อยครับ สบายดีไหมพี่
น้ำเย็นไหม
ไม่เย็น
เย็นเย็นเย็น
สบายดี
น้ำเย็น
ไม่ สนใจไหมฉันหยิกไม่วันนี้พี่เสียงอะไรอะพี่
สวยทุกวัน โทนี่
นี่นั่งนี่ดิ นั่งไหน
ลูกใครอ่ะ
เครื่องขายเครื่องพี่จอย
อยากดูบ้างเหรอ
ไม่
ผลไม้มีอะไรอ่ะ
ผมครับ
กินแล้วมีสาระนะ
อะไรนะจอย เราต้องกินเยอะๆเลย
ผมสามารถใช้ตังค์วันละไม่เกิน
ถ้าพี่ไม่ได้ไปไหนพี่ก็สามารถใช้ได้นะบางทีใช้50เอง40 50 บาท
ผมใช้20หลงนะ
ชัด
ผู้กองเหรอ
สวัสดีค่ะ
ผู้กองไม่มาเมื่อวานครับ
ใช่หวง
ผู้กองไม่มา
ครับ
ผู้กองแซลมอน
Oh my god my goodness
มีถุงนึงครู
ไม่ไหวแล้วครับกูอิ่มมากเลยลูกคิดถึงนะเมื่อวานไม่ได้มา
เหนื่อยไหมครับเด็ก
เหนื่อยไหม
ไม่
เบาๆครับ
พี่ Kacha
ๆถามว่าเหนื่อยไหม
ถั่วฝักยาว
ยาว
แกะไส้เอา
ต้นปวดท้อง
น่ากลัวมัน
เมื่อเช้าครับ
ดีขึ้นยังลูก
ดีแล้วครับ
เออ
ไม่นึกว่าฟันใคร
ครับ
เพื่อนลงมาเหมือนฟันใครหลุด
ไม่ออก
อะไรอะ
ไม่ออก
ไก่
ไหวไหมเฟรมไม่ต้อง
ไม่ต้องละ
ไม่จบ
ไม่จบ
เอาโน้ตใหม่ดีกว่าที่จะร้องวันนี้
เอาโน้ตเรื่อยไป
ดูกันช่วย
เรื่อยไปเรื่อยไป
เรื่อยไป
เรื่อยไปเรื่อยไป
ไป
เรื่อยไป
เรื่อยไปเรื่อยไป
หันมามองหน้ากันกับครูปุ๊บ10 กว่าตลก
อีกแล้วอารมณ์เนี้ย
เจม
คืนใครนอนดึกครับ
มาก
คันนะเด้
คันมาก
เมื่อคืนใครนอนดึกอ่ะ
ดึกทุกคนเลยค่ะ
เด็กทุกคน
รอสัมภาษณ์
จบซีซั่นจะไปทุกวันเลยครับ
รอนอนดึก
มา
ไปไหน
บ้านของกอบ
อ้าว
เจมเขาคัน
อยู่ใกล้กัน
คัน
ชอบขับจักรยานไป
เดี๋ยวพี่ไปขี่รถเป็นเพื่อน ขับรถเป็นเพื่อน
คุณแอนถ่ายสกูตเตอร์กันดีกว่า
เต็มมีจักรยานนะเดี๋ยวคุณแอนปั่น
เฮ้ยสกูตเตอร์ที่บ้านพี่ก็มี
หายไปไหนแล้วไม่รู้เล่นแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อย
เอาพี่แพรวอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่เสร็จครับ
โอ้พอเห็น
ยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหม
พรุ่งนี้พี่จะเอาชุดไปคืน
ครูกินข้าวกันแล้วเหรอครับ
เรียบร้อยจ้ะ
เออไปคืน
กินแล้วครับ
อ๋อ
เออพี่
นึกว่าไอ้ครูยืนตรงจอยตอนไหนบอกเราชุดไปคืน
คน ตัก
ทำไมวันนี้มัน
ตาหายยังพี่ Tao
ยัง
แดงหนักกว่าเดิม
เราได้ดูที่ตัวเองเล่นเมื่อวานป่ะ ดูโทรศัพท์ครู
แต่ข่าวร้องไห้ทุกซีนเลยเหรอลูกยังเลยครับ พี่ Tao
พี่ Tao ร้อง
ไม่ใช่อะไรเจ็บตากุ้งยิง
ตกลงมีว่ายน้ำปะ
มาทับทิม
ร้องไห้เป็นไม่ Tao ครับ
ดี
ผมร้องไห้แล้วครับ
ไม่บอกให้แล้ว
แต่ร้องไห้เป็นไม่ Tao
อันนั้นคือร้องใน feel เขาเลยใช่ไหม
feel อึดอัดโดนด่ามา
เออนึกว่าโดนด่า
ต้องโดน
ไม่เกี่ยว
อึดอัดโดนด่ามาร้องไห้เลย
เคยร้องไห้ แม่สวัสดีจ้า
ดีจ้า
คุณเล็กสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ไป2 ชั่วโมงเลย
ค่ะ
หรือ3 โมง
ค่ะ
แต่ คุยกับพี่นายแล้วนะคะ พี่นายบอกว่าตอนที่ครูเดินออกมาร้องเนี่ยให้จูงเอาเด็กๆมาด้วย อย่ามาคุยกันเองตอนที่แบบจับมือไว้อะเอาเด็กมาแล้วก็จะได้สอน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 เสร็จแล้วก็ ร้องจับมือไว้แล้วก็ส่งเด็กออกไปโซโล่ นะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยพอครูมาเนี่ยให้ครูเข้ามามาแตะไหล่แล้วถ้าครูจะกอดเด็ก ครูจะต้องคนที่นำไม่ใช่เด็กลุกขึ้นมาแล้วมีกอดไปกอดครูคล้องคอยจากไม่เอานะลูกหนูต้องแบบคือต้องบอกมันเพิ่งเข้าเรียนอ่ะมันยังไม่ชินกับครูพวกนี้เท่าไหร่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาครูเข้ามาแล้วก็มาตบหัวลูบหลังอะไรเงี้ยนะคะอะไรทำนองนี้จะสวยกว่า เพราะตอนนี้สนิทกันมากเลยมันเพิ่งเปิดเรียน ครูใหญ่เพิ่งเปิดเรียนตะกี้นี่เองอ่ะ
เพิ่งเปิดเรียนมา8 อาทิตย์
ต้องแบบว่าเอาเป็นว่าวันแรก
จะกอดครูแล้ว ใจค่ะครู
ไม่ใช่เอาไหมครับ
อย่าไปโดน
เขาออกไป
เขาออกไปแล้ว
อย่าไปโดนผมก่อนแล้ว
มือเล็บสิเล็บสิ
ไม่
อ๋อไม่
ไม่ได้เถียงอีก
ไปก่อน
เอาไปโดน
ขโมยขโมย
จิกสิวตัวเอง
เอาให้มันไปเลย
ทำอะไรมา
แบตนะแบต แหม
พี่ต้นทำไมหน้าใสจัง
ดูเล็บดูมือตัวเองซะก่อน
เมื่อคืนเฟรมเมีย
คุยกันเนี่ยตลกมาก
คุยกันมา ให้อะไรนะขึ้นนอนได้แล้วเฟรมตะโกนเลยครูครับผมขออีก10 นาทีจามนะครับ คุยกัน
ดื้อนะเนี่ยเราอะดื้อนะ เดี๋ยวเหอะเขาลงมติกันหมดแล้วทุกคนเลย
จริงๆควรจะอาบน้ำก่อนที่จะสัมภาษณ์อะไรเนี้ย
เขาบอกให้รอก่อนก็เลย รอ
ก็มันก็รู้อยู่แล้วว่า มันต้องรอใช่ไหมเรารู้แล้วว่าใครก่อนใครหลัง
ก็อาบน้ำ
ไม่ค่ะเขาบอกว่า
ก่อนแล้วจะได้